สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพี่พัชนี แบดะ
ค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ
นามสกุลใหม่นะฮะไม่ใช่
อ๋อ ไม่เป็นชื่อแบดะ
ชื่อแบดะไม่ใช่นามสกุลใช่ไหม
ค่ะเปลี่ยน ชื่อญี่ปุ่น ชื่อ ชื่อไทยชื่อพัชนี
พี่พัชนี
ชื่อญี่ปุ่นชื่อแบดะ
แบดะ
แต่ถ้าชื่อจีนมีนะคะ
โอ้โห
<laughs> ชื่อจีนมี
แบดะนี่หมายถึงว่าเราจะเปิดเผยความลับออกมาทุกอย่าง
เปิดเผยความทุกอย่างแบหมดเลย เปิดเผยหมด
ครับแล้วชื่อจีน
นะคะ ชื่อจีนฉีเฉียงเฉียง
ชีเฉียงเฉียง
อืม เพราะวันนั้นสะโพกเคล็ด
อันนี้ไม่รู้จะไม่รู้จะช่วย <laughs> ผมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วพอแบดาดีว่าพอจะช่วยได้แต่ชีเฉียงเฉียงนี่มันยังไงอะ
<laughs> สะโพกคากไงวันนั้นตกหกล้ม
ชีเฉียงเฉียงนะครับ
ยังไม่มีคำแปลค่ะ อ่ะ
เดี๋ยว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 ถ้านึกแก้ได้ก็จะช่วยนะฮะตอนนี้ยังช่วยไม่ได้นะฮะ
โอเคค่ะ
นี่ช่วงนี้เราจะยังอยู่ในซีรีส์ของการ มือใหม่หัดทายนะฮะเราจะเปิดเผยเคล็ดลับต่างๆนานา
อืมค่ะค่ะ อืม
อย่างเมื่อคลิปที่แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า จุดแรกจุดแรกที่ควรจะทายคืออะไรนะฮะนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ท่านเอาไปใช้ได้เลย
ครับสำหรับคลิปนี้น่ากลัวนะฮะมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ทายตอนเพราะว่าดูหนังสืออ่านหนังสือ
ค่ะ
ดูคลิปต่างๆนานาแล้วเกิดความมั่นใจ
อืม
นะฮะออกไปทายปุ๊บ
อืม อืม
เอาละเว้ย รู้แล้วเคล็ดลับอันแรกควรจะทายว่า
อืม
ควรจะหาเรื่องชม
อืม
หาเรื่องชมไม่ควรแต่ถ้าจะหาศัตรูก็หาเรื่องด่า หาเรื่องด่าเขา
<laughs> ได้หมดนะคะ จะหาศัตรูหรือหามิตรได้หมด
แต่ คนมันความรู้ยังไม่แน่นน่ะพี่พัชนีความรู้คนมันยังความรู้ไม่แน่นนี่นะพอทายมันปุ๊บ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
รีบแล้วซ้ำอะไรมันก็รีบทายไงรีบอวดภูมิปัญญาปุ๊บทายผิด
อืม
พางโอ้โหไอ้นั่นบอกไม่จริงไม่จริง
อืม
ไม่จริงก็ใจเสียแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมถามว่าเมื่อเจอประสบการณ์อย่างนี้นะฮะ
อืม
เราจะ ปรับตัวแก้ตัวหรือว่าปรับสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ หมายถึงว่าเราต้องดูให้ละเอียดกว่านั้น ก่อนที่จะทาย
แต่มันทายไปแล้วอ่ะมันเจอป้างไปแล้ว
ไม่ได้นะคะถ้าอย่า
พอไม่ได้นะ
อย่าทายก่อน เราจะแก้ตัวยาก นะคะ ต้องจับ
อ๋อ
ต้องจับ เอ่อ ต้องดูหลายจุด อย่างที่กำลังจะพูดต่อไปนี้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
มันมีจุดหนึ่งนะฮะ บางคนเขาทายนะฮะคนมั่นใจคนมั่นใจ
ค่ะ ค่ะอ่า
เส้นระหว่างเส้นมั่นใจเส้นอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคยดูคลิปของเรานะฮะคงจะพอจะเข้าใจนะเดี๋ยวพี่พี่จะชี้ให้ดูนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่ดื้อหรือมั่นใจอะไรพวกทำนองนี้มันคืออยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับ
อืม ค่ะคนที่มั่นใจตัวเองสูงนะคะ
ท่านที่
อ่ามั่นใจตัวเองสูงนะคะหรืออย่างที่คุณเก่งเคยทายว่า
ครับ
ดื้อ
อ่า
นะคะดื้อ
อันนี้ไม่
ก็คือเนี่ยเห็นไหมเส้นสมองกับเส้นชีวิตห่างกัน
ครับ
นะคะ
แทบทุกคนนะฮะเท่าที่ผมเจอนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ทุกคนค่ะนะคะเส้นอ่าเป็นอย่างนี้ก่อนที่จะทายเขาพอมองเห็นตัวนี้แล้วเนี่ย
ส่วน ผมมองเห็นเส้นแล้วเอ้ยเราเคยเราจำได้
อ่า อ่าโอเค
เราเราทายเลยรีบทายเลย
อืม อืม
ผลเป็นยังไงครับปรากฏว่าบางทีน็อกเอาท์เลยตุ้ม
อ่า อ่า
ไม่จริงผม
เราต้องดูด้วยนะคะว่า
ดูอะไรครับ
คนในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
มือเนี่ยเหลวหรือเปล่า
อ่า
ถ้ามือเหลวโยเยโยเยเนี่ย
ครับ
นะคะ
ครับ
เหลวนิ่มมากๆเลยจับมือบีบนิ่ม
ครับ
นะคะและเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะทอนปัญหาเหล่านี้ลง
อ่า
คือเป็นคนตัวเองเป็นคนดื้อล่ะ
ครับ
นะคะแต่ว่าความมั่นใจในตัวเองมันถูกทอนลงไปด้วยถูกทอนลงไปด้วยความนิ่มเหลวของมือ
อ๋อ
ฉะนั้นก่อนที่จะทายเขาในลักษณะนี้เราจะต้องนะคะจับสัมผัสมือเขาก่อนว่ามือเขานิ่มเหลวไหมนะถ้ามือเขานิ่มเหลวมากๆก็ให้ทายว่าเออคุณน่ะอย่าขี้งอนนักนะถ้าเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เอ่อเอ่อถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็บอกอย่าขี้งอนนักนะ
ครับครับ
อย่าอย่าไปมั่นใจตัวเองเกินไปอย่าขี้งอนนักบางครั้งก็เป็นเราต้องใช้คำพูดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อบางครั้ง
บางครั้งเราต้องพูดบางครั้งเพราะว่ามือเขานิ่มเหลวแต่ถ้ามือแข็งเนี่ยใส่ไปเลย
คุณบางครั้งเป็น อืม อื
มือแข็งหรือมีเป็นสปริงค่อนข้างแข็งพวกนั้นก็เป็นมั่นใจอยู่แล้วยิ่งมาเจอเส้นนี้ยิ่งไปกันใหญ่
ม คือเคล็ดวิชาตรงนี้
ค่ะ
คืออย่าดูแค่เส้นต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยดูผิวดูร่องผิวหนังใช่ไหมฮะ
ค่ะ ดูอ่าดูความเหลวของมือพอดูความเหลวค่ะ
ดูความเหลวความนิ่ม อะไรของของมือด้วยนะฮะ
ใช่ความแข็งของมือ
ดูทุกองค์ประกอบก่อนที่จะไปโพ่งเข้าไปเพราะว่าหัวใจหลักของการคือคือถ้ามันพลาดแล้วมันแก้ยาก
ค่ะ ค่ะเพราะเราทายแค่สองจุดเท่านั้นเองใช่ไหมคะเราทายแค่นิดนิดหน่อยเท่านั้นแต่มันโดนอยู่แล้วนะส่วนมากก็ถึงมือนิ่มเหลวยังไงก็เป็นจะทิฐิสูงแต่ว่าทิฐิสูงเนี่ยความแรงของมันน่ะมือคนที่มือแข็งมันจะแรงกว่า
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะพอ ครับ เออ ครับ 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 ครับ
ฉะนั้นถ้าเป็นนิดหน่อยเนี่ยตัวเขาจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่ถ้าเขามุ่งมั่นอย่างไรฉันก็ไม่ยอมไม่ยอมมือพวกนี้ต้องแข็ง
ต้องแข็งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือต้องดูเป็นองค์ประกอบองค์รวม
อ่าดูเป็นองค์ประกอบสำหรับตัวนี้ค่ะ
ครับและสำหรับที่พี่มณีแนะกับมือใหม่หัดทายนะที่สำคัญครับอย่าใจร้อน
ค่ะ อืม
ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะฮะค่อยๆจับมือเขาดูองค์ประกอบทั้งหมดทั้งทั้งเอ่อร่องผิวหนัง
ใช่
และความเด้งของสปริงความ
ค่ะ
ว่ามันนิ่มมันเหลวอะไรไงหรือเปล่าแล้วมันผสมกับเส้นลายมือนะฮะก่อนที่จะค่อยๆทายไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะฮะ
ตัวนี้ดูความนิ่มความแข็งพอ
ครับ
ร่องผิวหนังยังไม่ต้อง
แล้วอย่างเช่นบางครั้งที่ที่ที่พี่มณีบอกว่าต้องใช้คำว่าบางครั้งอย่างนี้ก็สำคัญนะอย่างนี้
ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจให้เขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าไม่มั่นใจ บางคนถ้าทายไปบางครั้งเขาบอกไม่ต้องหรอกเป็นเลย
อื ม
นะคะอย่างท่านบารักโอบามา
ครับครับ
อ่านะคะที่พี่ไทยเคยใครเขาไปดูคลิปก่อนๆคุณเก่งจะบอกดื้อ
ครับ ครับ
เราจะไปใช้ต้องดูด้วยเวลาใช้กับใคร
อ่า
ถ้าไปใช้กับระดับประธานาธิบดีเราจะไปบอกเขาดื้อไม่ได้ต้องบอกว่าท่านท่านเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูงถ้าเป็นเทิร์ฟเจอผู้ใหญ่
อ่า อ่า ครับครับเออเออ
ใช่ไหมฮะเจอผู้ใหญ่แล้วท่านบารักโอบามาเส้นสมองเนี่ย
เออ ครับ
อ่าอ่าจะลักษณะมือความคิด
ครับแล้วดื้อกับมั่นใจมันจะ ต่างกันได้ไงฮะ
ดื้อดื้อกับมั่นใจเนี่ยดื้อยังไงหัวชนฝา คือไม่ฟังเหตุผลเลย
อืม ครับ
แต่ มั่นใจตัวเองสูงนี่ก็คือยังพอฟังเหตุผลคนอื่นบ้าง
อาจจะอาจจะมีดูตรงเส้นใจมีเส้นวางแผนอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่ามันต้องไปดูกันอีก
เราต้องดูองค์ประกอบต่างๆนานา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปจะมีค่ะ
นะครับ ซึ่งการที่จะดูและทั้งหมดที่จะให้เห็นทั้งองค์ประกอบทั้งองค์รวมนี่นะฮะ
โอ้โหมันต้องเข้ามาเรียน
ผม นั่นแหละฮะผมอยากจะเชิญชวนท่านมาเรียนเลย
ค่ะ
เปิดเรียนเมื่อไหร่ครับ
ก็วันที่สองมีนารอบวันเสาร์และวันที่สามมีนารอบวันอาทิตย์
ครับ อืม
นะคะอันนี้บอกเลยว่าใกล้เต็มแล้ว
ครับ
นะคะสมัครมาได้เลย
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าต้องการจะดูลายมือกับดิฉัน
ครับ
นะคะก็นัดวันเวลามาได้
อืม
นะคะแต่ถ้าจะซื้อหนังสือ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่หนูไข่เขาเลคเชอร์ในห้องหรือจะเป็น
ครับ ครับ
ซีดีแปดแผ่นนะคะหนังสือหนึ่งร้อยลายมือสองเล่มก็สองร้อยลายมือ
ครับ ครับ อืม
นะคะ ก็โทรมานัดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ครับ
แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า พัน ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ดเก้าพัน
อืม
นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม หกเก้า
อืม
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม หกเก้า
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็โทรมาได้แต่ถ้าเผื่อเขาไม่ได้รับ
ครับ ครับ
ไม่มีเวลาบางทีเขาจะไปถือศีลยังไงก็แล้วแต่ก็เบอร์ดิฉัน
อืม
ศูนย์ แปด หก หนึ่งสองแปด
<laughs> นะฮะเออ
แปดพัน ศูนย์แปดหก
นะครับ
หนึ่ง สอง แปด แปดพันดิฉันโทรกลับทุกเบอร์นะคะ
ครับ ครับสำหรับมือใหม่หัดทายนะครับเคล็ดลับข้อที่สองที่พี่พัชนีฝากไว้นะฮะ
อืม ค่ะ
คือ อย่ารีบร้อน
อืม
ดูองค์ประกอบทั้งหมดให้ดีๆก่อนนะฮะเพราะว่าอย่าไปเห็นแค่เส้นหนึ่งเส้นเดียวเส้นแล้วก็โป้งไปเลยนะฮะ
อืมอืมอืมค่ะ อืมอืมอืม
คุณจะพลาดเพราะ พอมันทายผิดแล้วมันแก้ตัวยาก
ค่ะ
นะฮะ
นะคะฉะนั้นค่อยๆศึกษาไปดูคลิปไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
นะครับ ครับ เพราะความศรัทธามันสำคัญใช่ไหมฮะ พอปุ๊บเหมือนอย่างเหมือนอย่างคลิปแรกที่พี่พัชนีบอกเคล็ดลับคือให้เขาเปิดใจใช่ไหมฮะให้เขาเปิดใจโดยการทายในสิ่งที่ดีของเขาก่อนนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
สำหรับเคล็ดลับที่สองก็คือใจเย็นๆนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
คือการสร้างมนุษยสัมพันธ์
อืม
มันมีเยอะแล้วก็การสร้าง connection
ครับ
นะคะที่เรามาออกรายการนี้นะคะที่ให้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในพันของคอร์สที่จะถึงแค่คอร์สแรกด้วย
อันนี้เป็นเคล็ดเคล็ดลับ
พื้นฐานเลยถือว่าเป็นพื้นฐานมาก
คนคนที่มาเรียนนี่จะได้พบเคล็ดลับต่างๆนานาที่จะถ่ายทอดนะฮะทั้งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนี่ฮะ
โอ้เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
จะจะแทรกเข้าไป
ค่ะ
และการเป็นลูกศิษย์ของพี่พัชนีมันจะมีที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือ เมื่อเมื่อเรียนครบทั้งสามคอร์สนี่นะฮะหนึ่งสองสามปุ๊บมาเรียนซ้ำได้เรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่า เมื่อเรียนครบสามคอร์สเรียนฟรีทานฟรีตลอดชีวิตถ้าสอนที่บ้านพี่
ครับ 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 ครับ
นะคะไม่ชีวิตใครก็ชีวิตคุณ
ครับ
นะคะ
ขอให้เป็นชีวิตของ
โอเคนะคะ
ของใครครับ
เอ่อไม่เป็นไม่ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่บุญแต่กรรมนะคะ
ไม่รู้แล้วแล้วแล้วแต่บุญกรรมนะครับ
อ่ะวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดทุกอย่างที่ฝังหน้า
อืม ครับผม
นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะคะ
ครับ
ก่อนหลับก่อนนอน
ครับ
นะคะ ให้ทิ้งความเครียดทุกอย่างไม่ควรจะเครียดเลยตลอดทั้งวัน
ครับ ครับ
คิดอะไรอยู่ในใจให้เอาออกให้หมดนะคะแล้วก็นอนพอหัวถึงหมอนภาวนาจนหลับไปทำอย่างนี้ทุกวันเห็นหมาเห็นแมวอดอยากให้เขากินไปเศษอาหารอะไรคะแต่อย่ามีกระดูกแข็งๆนะ
ครับ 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 ครับ
นะคะ
แล้วแล้วแต่ก่อนจะนอนนี่ควรทำอะไรครับ
ภาวนาไป
ไม่ไม่ก็แล้วก่อนภาวนาครับ
ก็ท่องคาถาเงินล้านก็ได้
แล้วก่อนท่องคาถาเงินล้านควรทำอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะ
ต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ ฉี่เฉียงเฉียง
ถ้า
<laughs> ใช่ไหม
วันนั้นหกคเมนเอาคเมนก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นฉี่เฉียงเฉียง
อ๋อ ฉี่เฉียงเฉียง ครับ ก่อนที่ก่อนที่คลิปนี้จะออกทะเลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแมวเขาจะเริ่มเตรียมเตรียมหยิบเตรียมหยิบแล้ว จะชูป้ายแล้วออกทะเลอีกแล้ว
โอเค โอเค ค่ะนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี
นะฮะ ครับ
รวยรวยรวยสมหวังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ